สเตฟาน why you look so easy to eat? นี่ก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะฮะ ที่เหมาะกับการละลายฟิลเลอร์ Sweet คือก็งงว่าเอ๊ะเถาอะไรเลื้อย มาทัวร์ไม่ได้มาเจออย่างนี้นะจ๊ะ กลับบ้านไม่ไหว กลับบ้านไม่ถูก สุด สุดค่ะแม่ สุดที่สุด
เอาไหมสุกพอไหมหรือว่าจะสุกกว่านี้อีก น่าจะพอแล้วมั้ง
บรรเลงโดยเจ๊ป้อม
ฮะ
<laughs>
ยังไม่เสร็จจะเพิ่งถ่ายสิยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวต้องมีสีสันมะกงเครื่องมะกงมะเขือเทศยังไม่ได้เลย
อ๋อ
ตายจะคุยว่ากระทะไม่ติด
<laughs>
มันก็ดันติดซะแล้ว
อุ๊ยสเตฟาน ขอถ่าย ไม่เคยเห็นกินอย่างนี้
<laughs> Das sind noch nie gesehen, so.
Works. Nein?
<laughs>
อ๋อเขากินกับขนมปังด้วยเหรอ
ใช่
แต่อันนี้ขนมปังมันเป็นขนมปังอะไรบ้างฮะ
อันนี้มันก็เป็นขนมปังมันมีหน้างาขาวงาดำค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้มัน
อันนี้คือ
Was ist das denn hier?
อะไรนะ
ทานตะวัน
ทานเมล็ดทานตะวัน
Sonnenblumenkerne ja ne?
sunflower seed แต่อันนี้จะแข็งๆ เนาะ
Hast du auch schon gesagt, wo der Garten ist?
อันนี้ที่เป็นก้อนใหญ่
Nee, nur da liegt hier aber
ๆ ชิมดูก่อน
เขาต้องทากับครีมไงกิน
Where you buy this bread, it takes only 200 meters to our garden.
ยีนอะปกติไม่มี
อย่านะ
feel ตั้งโต๊ะกินอาหารเช้า ปกติบ้านยีนอาจจะแบบอะไรง่ายๆเร็วๆกัน <laughs> สเตฟานทาอะไรเหรอ
Here. It's kind of butter.
ทาเนยเสร็จแล้ว เอาไข่ใส่นะ
เสร็จแล้วก็จะกินอะไรก็ได้อย่างเดียวก็ได้หรือไข่ด้วยก็ได้
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่สเตฟานอิส เนี่ยอันนี้ เนื้อ
เขาก็เอาวางอย่างเงี้ยเหรอ ว้าย
<laughs>
Hast du Geschenk für ihn mit?
Für euch. Ich hab jede Menge Jasmin-Tee mitnehmen.
Gut.
สเตฟาน why you look so easy to eat?
Huh? Easy. You
Hunger.
can do it low. You can do it as you want. It's no problem.
<laughs>
พอกินรวมกันแล้วอร่อยเนาะ
ใช่ไหม
ถ้ากินจากขนมปังมันจืด
อืม
อยากลองขนมปังแบบสเตฟาน
อืมกินเถอะ
อันนี้ทานี้ได้ไหม
ได้อย่า
Yeah, yeah. But at first here.
อืม
First something like this, butter. This is Margarine, this is kind of butter.
อืม
Pflanzenmargarine, German.
Pflanzen Pflanzen
Pflanzen here, Pflanzen, Blumen, Pflanzen.
flower
No, yeah.
ฟันเซนคือธรรมชาติจากพืชธรรมชาติพืช
อ๋อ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 แล้วก็ชีสแผ่นใหญ่ๆ เราต้องหั่นก่อน
ไม่ต้องหั่นหรอกใส่แสงนี่ไปเลยกินเยอะๆอร่อยบำรุงกระดูก
โอ้ย อ้วน
บำรุงกระดูก
ไม่เคยกินอาหารเช้าที่เกร็งขนาดนี้มาก่อน
เอ้ยอันนี้ก็เอาทั้งแผ่นครับ
อ่ะบะ
ให้เดี๋ยวเขาไม่ฉีกงั้น
บะ
ต้องเอาไปทั้งอันเลย
อ่ะเอาไปทั้งอันเอามา
<laughs>
เวลาถ้าตั้งโต๊ะอาหารกินจริงๆ ก็คือจะมีหลายอย่างแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วก็เลือกเอาใครจะกินอะไร
อืม
อืม เซอร์ไพรส์อันนี้ตอนแรกนึกว่าขวดน้ำส้มสายชูไม่จ้า น้ำโซดา ก็ถามอยู่ฮะว่าทำไมไม่กิน tap water หรือน้ำเปล่าทำไมไม่กินครับนะป้อม
มันก็กินแต่มันไม่อิ่มเท่านะอันเนี้ย
อ๋อ
ชินแล้วถ้ามาเมือง
มันมีความเป็น sparkling
อืม
ก็คือโซดานี่ฮะก็งงว่ามีขวดโซดาจริงจังอยู่ในบ้านเลยแบบมีเป็นลังๆ แทนน้ำเปล่าเลยเป็นแบบคืนขวดนะเป็นโซดาแบบคืนขวด
เบียร์เงี้ย เออ
แต่ใช้ดื่มแทนน้ำเปล่ากัน ก็
ทั้งเมืองนะไม่ใช่เฉพาะ
ทั้งเมืองด้วยไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้
ใช่
ก็แปลกดีฮะ เพราะว่าไม่เคยเจอ นี่ก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะฮะ ที่เหมาะกับการละลายฟิลเลอร์ <laughs> นะป้อมยินรักเขา คนทางขวา เธอจะมารอฉันทำไมตรงนี้ล่ะ บอกให้ไปรอที่บ้านไง ก็ไม่ได้ไกลนะ ถ้าบอกว่าแค่นี้ใกล้ถึง
มาได้ครึ่งทางเลยหรือครึ่งนึง
ดีเลยครับ ยินชอบจะได้สลายไขมัน
Das ist eine. Ah, hier, guck mal.
ไอเนอร์
She's yeah,
นางมาผสมเกสรเหรอ
bee. Necessary for getting fruit and everything you eat.
สลัด
ใบใหญ่มากเลยอ่ะ
สลัดสด
อันนี้ขมไหม
Das
ถ้าสลัดเขา
ๆเน่ไม่ขม
ist Eichblattsalat, ne? Das is not
สุ Bitte hat
this and this is two kinds.
ihn gefragt, bitte.
Two kinds is different kind.
Two kinds. Yes.
Nee,
สลัดสองชนิดนี้ไม่เหมือนกันเนาะ
nicht bitte, oder? ไม่ขม
So.
อ๋อ หมายถึงว่าจะเด็ดอันนี้ทิ้งและกินตรงรากใช่ไหมคะ
Nein. And tomatoes
Tomatoes.
plant here. It called a red beet.
อ๋อ
Yeah, I show you.
Beetroot, right?
Yeah,
สวนน้อยของสเตฟานจ้า
plant here. So you hear the cucumber and paprika, and this is maize. You know maize. This.
อ่า
Yeah.
Corn
This is here the plants here.
ข้าวโพดนะฮะ
Automatic.
Automatic.
When the temperature goes down, closed.
Really?
Yes.
And what is this?
For water here. You know, when the water comes, it's close here for saving.
อ๋อ
And water is very important here in Germany.
เป็นที่เก็บน้ำ Cherry.
Yeah, we put it in the ground last year.
อ๋อ เชอรี่จ้า
Yeah.
นางมีเชอรี่กินด้วย
He needs some water more.
สเตฟานกับน้า ป้อมก็จะใช้
This is strawberry here.
เวลา
And this is
ทั้งวัน
garlic.
อยู่กับที่นี่นะฮะ This is garlic.
This is garlic here. Here.
Very big. โอ้ย strawberry.
Yeah, I saw.
สตรอเบอรี่น้อย
Yeah.
นี่ของนาง
Here many, many, ne? But it's not finished now. You have to wait more months. Here, yes, here.
นางบอกว่าต้องรอหลายเดือน
Here, no.
อุ๊ย มาแล้ว
Can eat.
<laughs> No pesticide.
No, never, never.
ไม่มียาฆ่าแมลงนะจ๊ะ
Huh?
What is this?
Here. Yeah, for new ground. And we put all things in here. Yesterday I grow the field here, and here's inside, ne?
อ๋อ
And it goes up to,
ปุ๋ยเหรอ
yes. For the next
ปุ๋ยอ๋อ
year, I put this and this and this, and then I change it, and then I can give it to the plants here, all what had happened.
มันคืออะไร
Yeah, they goes up here like this.
อ๋อ มันจะเลื้อยขึ้นไปอย่าง
And many, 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 many fruits inside here.
นี้
This is an apple tree.
Apple.
Apple, yes.
Why is so big?
Yeah, it's rather old. Maybe,
Originally here?
yeah, it's 40 years. 40 years old.
Before you do garden?
Yeah.
อ๋อ not move from anywhere?
No, no.
อ๋อ เป็นต้นแอปเปิลที่อยู่นี่อยู่แล้วนะครับ
And this is my
เขาก็เลย keep ไว้เก็บ ไว้
water system. Here, this is 1,000 liters. They go up from here, from the roof.
อ๋อ water
Go inside, yes, water.
อ๋อ เขา ทำถังเก็บน้ำจากหลังคาลงมา
Water is very important. And it goes here.
เก็บไว้เพื่อใช้
And when it's filled up, it goes here. When it's filled up, it goes here.
ถังน้ำเทศบาลนะ
And when it's filled up, it goes here.
ฮะ
Automatic, no? So
ถังสารเคมี ที่เราเอาไปใส่ขยะ
this is not
แต่เขาเอามาทำประโยชน์
connect, not connect. But here, this is water here. Water is very important. You need it for everything.
อ๋อ you mean is it full
Mm?
full and here, here, here
Right.
until it's all full
Yeah.
to save the water?
Yeah. And you can use it for everything, for the flowers, for the fruit, for the vegetables.
Surprise! Is it yours?
Yes, this is yes, it's all belongs to me.
อ๋อตายแล้วดอกเบอเริ่มเลย
Yeah, das sind, and here is my
อ่าฮ่า ฮ่าคลังแสงของนางจ้า
system for work, no? Yes.
อ๋อ
This is electrician here, no?
อ๋อ
For everything.
มีระบบไฟพร้อมสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะ
Yeah. Here is a water counter.
อืม
Yeah.
อันนี้เป็นมิเตอร์วัดน้ำนะฮะ
Water counter, and this is for electrician here.
นางทำทุกอย่างเป็นระบบไงเพราะนางเป็นช่างไฟ
I've rebuilt this house completely by myself for 3 years ago.
ถามว่าเมียช่วยอธิบายอะไรไหม ไม่ <laughs> เมียรอกิน <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นม่านเอาไว้ปิดกันแมลง โอ้ยแล้วมันจะปิดเองอ่ะ อันนี้เก๋ตรงนี้อ่ะ สมมติเข้าบ้านไปปุ๊บ นางก็จะมีแม่เหล็กไปปิดเองปุ๊บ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 เนี่ยดูดิ แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นของสเตฟานเนี่ยต้องมีโลโก้ของทีมฟุตบอลนะฮะ Mönchengladbach นะครับ
Yes. German TV. You have to. I don't have to pay for
This is satellite
satellite. Yeah, no satellite is here.
internet.
This is here the antenna, and this is the receiver.
อ๋อ
And then it works.
แล้วนางก็จะมีครัวน้อย ครัวน้อยมีอะไรบ้าง ครัวน้อยก็จะมีเบียร์นะ
Yeah. Not so long open.
<laughs>
Yeah, and here is a refresher, for
อ่า
you can
ไอซ์
get, yes, ice.
อ๋อไอศครีม
Here.
What is this?
Four stars. Yeah, for cooling. 4 stars, that means minus 18 degrees.
อ๋อ
Yeah. Here's microwave, heater, water heater, coffee machine.
อืม
And this is here self-made. From
Your life is here.
here.
What is this?
It's called Aufgesetzter with fruit.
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 Have alcohol?
Much.
Much.
You want to try? Moment.
No God. <laughs> นางจะให้ ชิมนะจ๊ะ
I give you a small piece.
นางจะให้ชิมนะ เดี๋ยวนะ
More than 40%.
More than 40%
Yes, try.
มากกว่า 40% Sweet.
Yes.
มันหวานอะ
And homemade.
Homemade.
Homemade. You only need some beer.
Homemade จ้า
You need some vodka.
วอดก้า
You need sugar, a different kind,
ใช้วอดก้านะจ๊ะใช้น้ำตาลทำ
a different kind of sugar.
แอบกินเพลินนะเนี่ย
Yeah.
โอ้ this is your toilet.
Yes.
โอ้
Is it different? You smell so different, ne? Yeah.
It's like
There's a berry.
yeah.
A berry, but not strawberry. Is a dark berry.
เหล้านี้ทำจากเบอร์รี่ dark berry โอเค
They grow. I have so much to drink here.
<laughs> I believe.
Yeah.
<laughs> นางบอกว่ามีของให้ดื่มอยู่นี่เยอะแยะ
อ่า
อันนี้ คือองุ่นเหรอ
This is wine.
องุ่นที่ทำไวน์นั่นแหละ
This is wine. Wine. And white wine.
คือก็งงว่าเอ๊ะเถาอะไรเลื้อย
มันกำลังจะโตมันยังไม่โต
ที่เห็นเอาไปทำไวน์ทั้งหมดนี่แค่เถาแค่นี้เหรอนี่
นู่นตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้ทำตรงนี้กิน
Two.
อ๋อ it's different kind of grape.
Yes, but the wine I made is only red wine, because white wine is something special.
สเตฟานบอกว่า white wine เนี่ยเขาไม่ได้ทำเอง เพราะว่าต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเยอะ
อืม
แต่ถ้าเป็น red wine หรือไวน์แดงเนี่ย ผลผลิตจากต้นนี้เนี่ยฮะ เขาเอาไปทำ red wine เอง ดื่มเอง
Here.
สวรรค์ของนักดื่มของแท้จ้า อย่าได้มาที่นี่ กลับบ้านไม่ไหว กลับบ้านไม่ถูก สุด สุดค่ะแม่ สุดที่สุด
And this is in bottle.
อ๋อ
The same here.
เมื่อวานก็กินเบียร์ยี่ห้อนี้ฮะ แต่เมื่อวานเป็นเบียร์สด
Yeah.
Today is bottle.
Bottle, you know.
มาถึงเยอรมันต้องกินเบียร์นะจ๊ะ 0.8% แอลกอฮอล์
€10 each, 20
20 bottles
pieces, 20 bottles.
20 ขวด 10 ยูโร ไม่แพง Not expensive
No.
เธอเบียร์มันถูกมาก ขวดหนึ่งอะ10 กว่าบาทเอง ถ้าซื้อยกโหล รสชาติดีด้วย
ฝรั่งบอกว่า ฉันไม่กินกาแฟตอนนี้จะต้องกินเบียร์ก่อน กินแล้ว
พวน
<chuckles> กินเสร็จแล้วค่อยกินกาแฟกับขนมอันนี้ มันก็ไม่ใช่ขนมเค้กหรอกแต่ว่า น้องยีนเขาอยากกินไงก็เลยซื้อมาเมื่อเช้านี้ค่ะ
คือ นี่คือตอนที่ไปร้านขนมปังเมื่อเช้า แล้วก็มีความรู้สึกว่า
ไอ้อย่างงี้ที่เมืองไทยก็มีขายนะ แต่ว่ามันไม่
มันก็มีแต่ทำไมมันไม่น่ากินเหมือนที่นี่อะดูดิ
รสชาติไม่เหมือนกันหรอกนะป้อมเคยไปซื้อที่เมืองไทยกินอยู่นะ ลองเดี๋ยวกินสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
แล้วที่สำคัญฮัลโหลแม่
เอาไหม
ขนาดกับราคา
ใช่ไหมเนาะ
เออ เดี๋ยวขยับสตรอเบอรี่ นี่ก็มาเต็มจากสตรอเบอรี่
เมืองไทยอะแพงแพงเนาะ
ใช่
ของพวกเนี้ย
สตรอเบอรี่ก็มาเต็มมากอะ
อ๋อ
อันนั้นสตรอเบอรี่สด
อันนี้ของที่สวน
ดูสิ แม่เจ้า เท่าที่ยินจำได้นะ
ลูกเป็น
ตัวนี้เนี่ย
2 ยูโรกว่าๆอืม
2 ยูโรกว่าๆตกประมาณสัก 80 กว่าบาทใช่ไหม
อืม
ใช่
ไม่ถึง
ถ้าเมืองไทยจะเป็น100
อืม
ใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณ 120 150
แล้วกัน
เนี่ยก็เป็น100สตาร์บัคเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
เออใช่ๆนะป้อมไปมองดูทำไมมันแพงขนาดนี้ว่าขนมปังชิ้นกระติ๊ดหนึ่งวันนั้นไปกินกับแม่ชิ้นละ100
นี่แหละ ที่นี่สวรรค์ของคนเบเกอรี่ แล้วก็สวรรค์ของคนชอบกินเบียร์
คนอ้วน
คนนี้ <laughs>
อืม
คืออันนี้จ้ะ ไปเห็นอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ถามว่า เอ้า อันนี้คืออะไร
ค่ะสาธิตการรับประทาน
มันคือ snack หรือของทานเล่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นไส้กรอก
อร่อยนะ อือฮึอร่อย
ไส้กรอกแต่ทำให้แห้งแล้วก็ทานเล่น
มันเป็นบ้านเราก็เหมือนคล้ายกุนเชียงไหมไส้กรอกอร่อยอยู่
แต่เค็มนำจริงๆเนาะอาหารเขาเนี่ย
อาหารเยอรมันเค็มนำหน้า
เค็มนำ เค็มมาก่อนอย่างอื่น แต่มันก็ช่วยในการรักษาพวกผลิตภัณฑ์แปรรูปอะเนาะ ไส้กรอกอะไรก็ต้องติดเค็มไว้ก่อน อร่อย ไม่เคยคิดว่าต้องมากินไส้กรอกแห้งกับเบียร์ Very local สุดๆ บอกเลยว่ามาทัวร์ไม่ได้มาเจออย่างนี้นะจ๊ะ
Andres Haus.
I made this job here for as a club chairman. Ne?
Yeah.
I don't get any money for this job. Ne?
What is this?
Oh, this means here
Garden.
fruit and something. Maybe you earn lots of you cannot eat. You leave it here, and the people come here and get it.
So cute.
They have to pay it. Ne?
อันนี้ก็คือเวลาที่ใครมีผลผลิตนะฮะ ที่มันมีเหลือหรือทานไม่หมด เขาก็จะเอามาวางฝากกันไว้ตรงนี้ เพื่อใครอยากกินอยากหยิบก็ทำได้เลย เอาน่ารักมาก So cute. Stefan, what is this for?
Place for rest.
อ๋อ เป็นที่เอาไว้นั่งเล่น
You want to. Hallo Gisela.
<laughs> โอ้ อันนี้น่ารัก
This is for Insekten, flies and something else. Many, many things which belongs to the garden area.
เป็นที่ที่แมลงจะได้เข้าไปอยู่นะครับ เขาเลยทำเป็นรูเป็นรูเป็นรู เพื่อให้แมลงได้มีที่อยู่ที่อาศัย เพราะว่าแมลงก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับที่นี่เนาะ เขาจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง แต่เขาใช้คุณสมบัติของแมลงในการดูแลสวนที่นี่ให้เขาผสมเกสร ให้เขาทำหน้าที่ของแมลงตามธรรมชาตินะฮะ สวนนี้ก็เลยแบบดอกไม้เลิศอะดูดิ ดอกไม้เลิศ ดอกไม้สวยมาก
Andres house.
<laughs>
He made a small mistake by writing. Willkommen means two times the letter L.
Hello.
Das ist Russisch? Ja. Ah, this is
กำลังเมาท์มอยเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านออกมาเลย
Russian. Russian. <laughs> Ich zeige ihm gerade mal hier die ganze. <laughs> Da ist er. These are several kind of herbs, ne?
อ่า
Yeah, you see here.
ก็จะเป็นสมุนไพรชนิดต่างๆนะครับ ที่เขารวบรวมมา เป็นสวนสมุนไพรน้อยๆน่ารัก
Here's a place for information,
Information อันนี้คือ
for everything.
เป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ
Here.
ของทางเข้าสวนเก๋ไก๋เด้อ ก็จะมีบอกข่าวๆ
These are
ต่างๆ
the whole club chairmans here, ne? This is my name, my name.
มีตำแหน่งของแต่ละคน
This is Andre.
โอ้ this is
This is another place for rest, for make a break.
อันนี้เป็นที่สำหรับนั่งเบรกนะ
Yeah.
ครับเป็นซุ้มน้อยๆ
Yeah, we have here. What you saying?
ด้านหลังอาคารที่ทำการนะฮะ ก็จะเป็นที่เลี้ยงผึ้ง You feed it?
Bitte?
Feed, you mean
No, not feed. You don't have to feed.
This is only the place they live.
Yeah. Yeah.
อ่าอันนี้เป็นที่อยู่ของผึ้งนะฮะ
Here they come. Here they come, and here you get the honey. Yeah, it's very important for this area here all around.
อ่า
Because no bees, no fruit. No bees, no salad.
อ่า
No bees, no vegetable. Nothing.
โอเค I see.
Yeah, that's about all over, ne? So this is very important to have a place like this.
อืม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 ก็คือสถานที่นี้นะฮะ
Yeah.
จะขาดพวกแมลงไม่ได้เลย เพราะว่าเขาทำงานให้กับดอกไม้ ต้นไม้ ต้นหญ้า แล้วก็ผลผลิตที่นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารคลับเฮาส์นะฮะ ของ
Again,
หมู่บ้านสวนที่นี่
when this is our office and this is our clubhouse,
อ่า
we rent for parties and so on, ne?
อ๋อ
Yeah.
สเตฟานก็เล่าถึงสถานที่นี้นะครับว่าเขาทำหน้าที่อะไร เขาทำหน้าที่ในกลุ่มของสวนนี้เป็น club chairman เพื่อดูแลเกี่ยวกับงานเอกสารที่อยู่ในสวนนี้ดูแลโครงการนี้ อ๋อ แต่ก่อนที่นี้เนี่ยมันเป็นที่ที่เป็นรกร้างมาก่อนเนาะเป็นป่า และคราวนี้เขาก็เหมือนกับ มีโครงการกับทาง
Die Härte.
Nur am Essen,
หน่วยงานหนึ่งของรัฐบาลอ่ะเป็นหน่วยงานที่ร่วมกับรัฐบาลในการพัฒนาพื้นที่
kann doch nicht wahr sein. Ey.
ซึ่งเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าแต่ละคนไม่ได้ทำกันธรรมดาทำสวยมาก เจ๋งอะชอบ
Normally, when I come here,
อื ม
I change my clothes and I work here. Something I have to do every time.
อืม
Yeah. Until the evening, we meet us with friends and drink beer and
อ่า
take a small talk and so on. So we have fun.
ก็คือเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก่อตั้งขึ้นมาแบบด้วยความพยายามและใช้เวลาหลายปีในการสร้างแต่ละส่วนขึ้นมา มันก็คืองานอดิเรกเขานะฮะ ในเวลาปกติที่ไม่มีอะไรเขาก็จะวิ่งเข้ามาสวนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงทำสวน ก็คือสวรรค์ของสเตฟานนะจ๊ะ
ไปเดินไปได้ฉีดยางไป